สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันเกิดพี่มิ้ง ลินจะมาวาดรูปพี่มิ้งกัน เอ่อ เป็นแค่สไตล์แบบการ์ตูนน่ารักน่ารักนะ โอเค let's go เย้ finish เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะ ขอให้พี่มิ้งมีความสุขมากๆค่ะ บ๊ายบาย